สามแปดศูนย์ศูนย์ครับผม อ่าคือ ปัญหาคือสตาร์ทไม่ติด ทิ้งไว้นานเกินไปอ่า จากผมดูแบบผิวเผินนะครับก็คือตัวนี้ เนี่ย ตัวยักษ์น้ำมันเนี่ย นี่ต้องเปลี่ยนใหม่ครับผม จะดูข้างนอกนะครับนะ ส่วนสายน้ำมันก็ต้องได้เปลี่ยนใหม่อยู่แล้วครับผมสายน้ำมันนี้ เอาละครับผม มาลื้อกันเลยครับผม จะอัดโปรเกนใหม่นะครับ ใส่โปรเกนใหม่เข้าไป นะครับสภาพ หัวสูบนะครับได้ สภาพ เนี่ยผมก็เอาอะไร ขูดออกมาแล้วครับผม จะใส่โปรเกนใหม่ มีโปรเกนนะครับแล้วก็มีคาบูครับผมคาบูตัวเก่าเนี่ยอันนี้มันหลวมครับ อันนี้มันหลวม น็อตนี่เป็นเป็นฟรีครับสามตัวแน่นหมดแต่ว่าตัวที่สี่นี่มัน มันฟรีครับมันหมุนไม่อยู่แต่ก็จะทำให้น้ำมันรั่วได้ตรงนี้ เดี๋ยวก็เครื่องเร่งขึ้นเองแหละครับนี่ ก็ได้เปลี่ยนคาบูใหม่ครับ คาบูใหม่ แล้วก็จุกน้ำมันเลี้ยงโซ่ครับผม สายยาง ฉาด สายน้ำมัน อ่ะนี่แหละครับ ที่จะได้เปลี่ยน อันนี้ก็ของเดิมนะครับอันนี้ มันคงจะน้ำมันเลี้ยงโซ่คงจะซึมออกได้ได้ได้ครับ ผมดูแล้วยางมันแข็งครับตัวนี้ แข็งทื่อเลยเอาละครับจะตีโปรเกตอัดเครื่องแล้วครับผม ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็ มาดูกันครับ